เป็นพลังงานที่ได้เจอความรักที่ค่อนข้างจะ ป่วนกันทั้งคู่เลย คุณกับเขาเนี่ยแสบพอๆเลยนะ แสบในที่นี้ไม่ได้มาในรูปแบบเจ้ากรรมนายเวรนะ แต่แสบหมายถึงว่าอยู่ด้วยกันแล้วมันมีอักขระรส มันมีสีสัน มันมีความสุขมากๆ ความรักที่คุณจะได้เจอต่อจากนี้จะเป็นความรักที่เต็มไปด้วยสีสัน ความตื่นเต้น การลุ้นระทึก แล้วก็เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะนะคะ การมีความสุข การช่วยกันทำงานหาเงินสร้างเนื้อสร้างตัว แล้วคนรักของคุณเนี่ยเขาเข้ามาเนี่ยเพื่อเพื่ออยากทำให้ชีวิตของคุณน่ะประสบความสำเร็จ ก็คือมาเหมือน support อ่ะ มาเหมือนเป็นคู่บุญ คู่บารมีอ่ะมาเพื่อ support คุณอ่ะเป็นเหมือนคู่อุปถัมภ์นะ เนี่ยอยากเห็นคุณประสบความสำเร็จ อยากเห็นชีวิตของคุณมีความเจริญมากกว่านี้ หากว่าคุณเจริญอยู่แล้วเขาอยากมาทำให้มันมีสีสันให้มันเอ่อประสบความสำเร็จมากขึ้นกว่าเดิมอ่ะเหมือนเขาเป็นคนที่ฉลาดอ่ะเขามีเอ่อการมองเอ่อข้อบกพร่องอะไรบางอย่างในตัวคุณ และเขาอยากมาช่วยคุณแก้ไขข้อบกพร่องนั้นๆทำให้คุณเป็นเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นกว่าเดิมเนี่ยดีขึ้นมากๆกว่าก่อนหน้านี้ที่คุณค่อนข้างจะแบบว่าเจอเรื่องไม่ดีอ่ะไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมคุณด้วย เนี่ยเขามาเนี่ยเพื่อแบบว่าผลักดันคุณให้คุณได้มีชีวิตได้มีอนาคตที่ดีมาก แล้วเวลาคุณอยู่กับเขานะนอกจากจะเรื่องงงเรื่องงานเข้ามาส่งเสริมแล้วเนี่ย คุณจะมีความแบบ เปรี้ยวจี๊ดอะ <laughs> เปรี้ยวจี๊ดในที่นี้ก็คืออยู่กับเขาคุณจะไม่เบื่อ คุณไม่เบื่อค่ะมีนั่นมีนี่ให้ทำตลอดเวลาทำด้วยกันตลอดเวลาแล้ว ทุกช่วงโมเมนต์ทุกประสบการณ์ที่ทุกกิจกรรมที่ทำร่วมกันเนี่ย มันจะเต็มไปด้วยความจุดแบบจุดประกายในตัวเองของกันและกันและเต็มไปด้วยความแบบ มีความสุขอ่ะยิ่งทำยิ่งมีความสุขอ่ะ แสดงว่าชาวกองเนี่ยคุณเหมาะที่จะทำธุรกิจครอบครัวด้วยกันมากๆหรืออยู่ด้วยกันและมันมีความสุขมากๆนะลองทำอะไรด้วยกันดูนะบางทีอาจจะมีความสุขนะมากกว่าการทำอยู่คนเดียวแล้วพอเราทำงานอะไรก็แล้วแต่ที่ทำไปด้วยความสุขไม่ได้ทำไปแบบโดนบังคับแบบเนี้ยมันจะทำให้งานนั้นมีความก้าวหน้าก้าวกระโดดเร็วขึ้นกว่างานที่โดนบังคับให้ทำลองสังเกตดูนะ เนี่ยความรักครั้งนี้มันมันเต็มไปด้วยความมีสีสันเนี่ยความเจริญที่คุณจะต้องลุ้น ทุกก้าวเลยว่าแต่ละก้าวเนี่ยโอ้เดี๋ยวมันจะเจริญด้านนี้เดี๋ยวจะได้ซื้ออะไรใหม่อีกนะเดี๋ยวจะได้สร้างอะไรอีกไหมหรือจะได้มีการงานใหม่ๆอะไรเติบโตหรือมีการขยับขยายอะไรเพิ่มไหมคือมันมีความเจริญมันมีความตื่นเต้นในในความเจริญที่คุณอยู่ด้วยกันและมันเกิดความเจริญเกิดขึ้นน่ะ คุณเข้าใจไหม นั่นแหละจ้ะ แล้วหนึ่งเหรียญคือไพ่เศรษฐีอ่ะ คุณจะ รวยมาก เป็นคู่ที่รวยมาก เจอคู่ที่บ้างานกับบ้างานทั้งคู่ไม่พักไม่ผ่อนไม่กินไม่นอนทำงานลงทุนทำงานอย่างเดียวค่ะชีวิตนี้ทำแต่งาน <laughs> แต่ทำไปด้วยความสุขเพราะอะไรคะคุณมีกำลังใจที่มีคนรัก support คอยอยู่เคียงข้างคุณคอยอยู่ใกล้ๆกับคุณตลอดเวลาคุณเลยแบบมีความสุขอะจะเหนื่อยแต่ก็เหนื่อยแบบมีความสุข เห็นไหม ในขณะที่คุณเอาน้ำไพ่ The Star ในสำรับนี้นะในขณะที่คุณกำลังเทน้ำใส่แม่น้ำ แล้วมันต้องใช้แรงกายแรงใจเยอะมากนะกว่าจะเทเต็มตลิ่งน้ำเต็มลำคลองลำธารขนาดเนี้ย ต้องใช้แรงและก็ความพยายามเยอะมากใช้ความอดทนด้วยเพราะไม่รู้เมื่อไหร่มันจะเต็มสักทีนึงอะไรแบบเนี้ยแต่คุณเทด้วยความสุข คุณไม่รีบร้อนด้วย นี่แหละแล้วมันจะทำให้คุณเจิดจรัสนะคะมีออร่ามีแสงในตัวเอง มีไฟในตัวเองอีกครั้ง และจะทำให้คุณประสบความสำเร็จโดดเด่นมากๆนะอย่าลืมนะเป้าหมายอะไรที่คุณหวังเอาไว้ที่คุณ วางแผนเอาไว้คุณอยู่กับคนเนี้ยเป้าหมายนั้นจะเป็นจริงทุกประการเลยเนี่ยกลับมามีไฟอ่ะเมษสิงห์ธนูได้วันเสาร์วันอาทิตย์ได้นะคะ บอกเลยว่าชาวกองนี้นะคะอยู่กับคนนี้มีเกณฑ์ได้สร้างนั่นสร้างนี่ด้วยกันและเต็มไปด้วยความสุขเขารู้สึกมีความสุขนะเวลาอยู่กับคุณน่ะได้เห็นอะไรสวยๆงามๆอ่ะมันก็ดีต่อใจอ่ะ ดีต่อใจมากเลยทำให้เสือยิ้มยากคนนี้ต้องเห็นคุณและนั่งอมยิ้มอย่างง่ายดายเสือยิ้มยากคนนี้ไม่ค่อยยิ้มหรอกปกติแต่พอเห็นคุณแล้วโอ้ยมีความสุขมันตื้นตันเหมือนกำลังมีนางฟ้าอยู่องค์หนึ่งไว้ดูส่วนตัวยังไงอย่างนั้นเลย <laughs> แล้วเขาชอบแอบมองอ่ะในไพ่สำรับเนี้ยแอบมองไม่ว่าคุณจะอาบน้ำไม่ว่าคุณจะทำงานไม่ว่าคุณจะแต่งตัวทาเล็บคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่เลี้ยงสัตว์ดูน้องหมาน้องแมวเลี้ยงกระลงกระรอกอยู่กับธรรมชาติเขาจะแอบมองคุณทุกกระเบียดนิ้วเพราะเขามีความสุขค่ะเวลาที่เขาได้มองคุณ เออเป็นแรงบันดาลใจให้เขาอยากเป็นคนที่ดีขึ้นกว่าเดิมในทุกๆวันด้วย แล้วมันคือการนั่งลงหลักปักฐานเลยอะสถิตอยู่ตรงนี้เลยอะ เหมือนเจอคนที่ชอบคนที่ใช่แล้วอะก็ไม่ไม่ไปไหนไม่ต้องการไปไหนไม่ไล่ยังไงก็ไม่ไปด้วย <laughs> เพราะฉะนั้นก็น้อมรับพลังงานที่ดีนี้กันไปเลยค่ะทุกคนค่ะอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะคะแม่หมอขอกำลังใจนะคะจากพ่อยกแม่ยกจาก เอฟ ซี ของแม่หมอทุกคนนะคะถ้าเรารู้สึกว่าชอบการอ่านไพ่ผ่านคลิปวิดีโอของแม่หมอมากๆอย่าลืมนะคะโอนเงินมาเป็นค่าครูให้กำลังใจกับแม่หมอผ่านบัญชีนี้ได้เลยเพราะแม่หมออยากสร้างปู่องค์ดำกับแม่ย่ามณีมณีจันทราก็คือพญานาคสีดำแล้วก็พญานาคสีขาวเป็นพญานาคแบบคู่สร้างในสำนักของแม่หมอในบ้านของแม่หมอแม่หมอมีความเชื่อว่าถ้าเราสร้างพญานาคเป็นคู่เนี่ย จะช่วยส่งเสริมเรื่องโชคลาภความอุดมสมบูรณ์การเงินการงานแล้วก็ดึงดูดความสำเร็จมาสู่ชีวิตของท่าน แล้วคนที่ช่วยกันสร้างเนี่ยพญานาคแบบคู่เอาไว้บูชาเนี่ยนะจะเป็นสัญลักษณ์แห่งความยิ่งใหญ่มากๆทำให้คุณมีอำนาจมีบารมีแล้วก็เป็นผู้คุ้มครองให้ความร่มเย็นความสุขป้องกันภัยพิบัติต่างๆไม่ให้เข้าถึงตัวของท่านได้แล้วการสร้างพญานาคแบบคู่เนี่ยจะช่วยให้ในเรื่องของความรักได้เจอคู่บุญคู่บารมีคู่บุพเพให้สมหวังในความรักใครที่ทำบุญแล้วขอพรเรื่องความรักจะเป็นจริงเร็วมากเหมือนที่ลูกศิษย์แม่หมอหลายๆคนหลังจากทำถูกหวยเออ เรื่องเรื่องเงินทองเข้ามาไม่ขาดเลยและมีหลายๆคนพรที่เขาขอไปอ่ะเริ่มจะเป็นจริงแล้วนะเหมือนปู่ท่านเนี่ยรับรู้ว่าเรากำลังจะช่วยกันสร้างท่านนะท่านก็เลยเริ่มสร้างปาฏิหาริย์เริ่มสร้างบารมีแล้ว ให้คนที่เขาช่วยสร้างท่านเนี่ยเกิดจากความศรัทธาเนี่ยได้สำเร็จตามพรที่เขาขอไปนะเหมือนที่ลูกศิษย์แม่หมอมารีวิวนะคะตอนนี้รีวิวเริ่มทยอยเยอะมากๆแล้วก็มีอีกหลายคนที่เขาบอกว่าเขาทำบุญแล้วเขาถูกหวยกันเงินเข้ามาดีมากแล้วก็บางคนเอาไป ทำบุญแล้วขอพรให้ประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานนะคะในธุรกิจที่เขาทำอยู่หรือบางคนนะคะโอนเงินเสร็จก็ขอพรในเรื่องของงานที่สมัครไว้แล้วปรากฏว่าเขาได้กันตอนนี้เริ่มเยอะเลยนะเหมือนปู่องค์ดำเนี่ยศักดิ์สิทธิ์จริง เหมือนแกจะเริ่มแสดงปาฏิหาริย์อะไรบางอย่างแล้วเหมือนสร้างบารมีอ่ะก่อนที่จะสร้างท่าน นะเพราะฉะนั้นแม่หมอขอเป็นสะพานบุญเราทุกคนสามารถโอนเงินนะคะร่วมกันสร้างกับแม่หมอได้เลยแม่หมอจะเปิดสำนักให้ทุกคนได้เข้ามาบูชาเมื่อสร้างองค์ปู่พญานาคเสร็จแล้วนะคะแล้วอย่าลืมทักไลน์หลังบ้านนะคะมาขอวอลเปเปอร์สายมูกับแม่หมอและก็เลขมงคลเลขนำโชคตามลัคนาตามวันเกิดแม่หมอให้เราไปมูฟรีๆนะคะตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะทักไลน์หลังบ้านมาได้เลยแล้วขอให้ทุกคนนะคะสุขสมหวังให้แม่หมอมาเท่าไหร่ก็ขอให้ได้คืนกลับไปร้อยเท่าพันเท่านะคะขอให้พรที่เราขอไปเป็นจริงทุกอย่างทุกประการค่ะ